ตอนแรกจะนึกว่าจะไม่รอดแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อการวานครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวปูนดาลังค่ามอรันโดด มามาจากแม่ฮ่องสอนค่ะ
อาชีพทำไร่ทำนาปลูกสวน
ไก่ค่ะ หน้าโรมัน บางครั้งก็ต่อโรมันค่ะต่ออะไรครั้งค่ะมันถือแมสเรียแล้วก็ต่อรถรถโดยสารมาถือห้องก็นั่งรถเมล์มา ถือประตูเชียงใหม่ค่ะ นอนชื่นโชลันทาพิมานไพจิตรอายุสี่ขวบค่ะ ตอนแรก แบบขึ้นไปที่วัดขึ้นไปเล่นที่วัดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุโดนไฟไหม้ แล้วก็ ไปดู ไปดูมาแล้วก็ นึกว่าจะโรงพยาบาลโสที่อนามัยให้โรคอนามัยมาโสที่อำเภอสมุยแล้วก็ พอดีโรคอนามัยก็ ไม่มีหมอ ชาวบ้านมาแล้วก็โทรโทรหมอที่อำเภอสมุยว่าโรงพยาบาลเลย แล้วก็ ขึ้นไปถึงไหนก็ ขึ้นเลยเนี่ย ก็ลงมาคลื่นทาเทโรอำเภอสมุยขึ้นมาแล้วก็ หมอที่สมุย ก็เลยมาส่งที่นี่เลยค่ะที่สวนดอนตือสุจินอนค่ะ
ผมก็
สามร้อยบาทค่ะ
อยู่นี่ตลอด
มาฟ้อนที่นี่ตลอดเลยค่ะ แต่ว่าพ่อก็กลับไปกลับมาแม่ก็ฟ้อนที่นี่ตลอดเลย รักษาหายเลยค่ะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ นอนได้เล่นกับเพื่อนแล้วก็ไปเรียนหนังสือได้อยู่ดีค่ะ ขอบคุณคุณหมอหรือว่าอาจารย์ทุกคนค่ะรักษาลูกให้อย่างดีเลยค่ะ
ในแต่ละปีโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ต้องดูแลผู้ป่วยยากไร้ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ เราพบว่ามีผู้ป่วยยากไร้ที่เข้ามารับการรักษาพยาบาลจำนวนหลายพันรายต่อปี และมีค่ารักษาพยาบาลมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทต่อปี และมีท่าทีที่จะมีแนวโน้มของผู้ป่วยกลุ่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆ จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคนะครับ เพื่อต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยยากไร้ด้วยนะครับ